สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนเมื่อคืนค่ำคืนที่ผ่านมานะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับเมื่อหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ระเบียบวาทศิลป์ได้มาแสดงนะครับอยู่ในสถานที่เดียวกันนะครับอยู่ที่ ตลาดนะครับกินซ่ารังสิตบอกเลยว่างานนี้ผู้จัดพระประแดงโปรโมชั่นนะครับแหม จัดหนักจัดเต็มถือว่าคืนกำไรให้กับแฟนคลับวงการหมอลำเลยนะครับโอ้โห บัตรในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ได้ดูทั้งหมอลำใจเกินร้อยซึ่งมีซอแอนด้วยนะครับแล้วก็ระเบียบวาทศิลป์ ไปดูบรรยากาศในช่วงแรกนะครับโดยช่วงแรกนี้ทุกๆคนก็ไป standby แล้วก็ขึ้นนะครับในช่วงแรกเนี่ยขึ้นทำการแสดงบนเวทีระเบียบวาทศิลป์ก่อนนะครับแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
แล้วโอ้ยอเด็กที่มักแล้วดีเด้อพอสิเดี๋ยวบ่ขอทำซ้ำคำมักเอาฟังลำไปน้ำได้บ่ขอโทษที่ตอนนี้บ่มีบ่ร้องมันจึงสิเป็นที่แล้วแต่รอขอคะแนนให้น้องเป็นจังสิ มือตั้งใจมาสอน เป็นตาอ่อนน้ำให้ตามัวมากมาฟังลำอยากจะขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเห็นโนโดยตอนนี้ปานจรวดดอกจากให้หวานยามแนงใจเบื่อดึงไอเข้ามาป่าหิมพานต์น้องลำอยู่เทิงหานอย่าเสียไอไป หัวใจแรก เจอคนใช้ใบไทยมาแย่ขอร้องจองก่อนเจอคนใช้ใบไทยมาแย่ขอร้องจองก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนจะรอละตายแท้แน่นอนมักแล้วพอเยอะเด็กที่มักแล้วดีเด้พอสิได้บ่ขอทำสองคำมักเบาฟังลำไปน้ำได้บ่ขอโทษที่ตอนนี้บ่มีบ่ร้องไปจังสีเป็นแก้วแต่รอขอคะแนนให้น้องเป็นจังสิ มือตั้งใจมาสอน เป็นตาอ่อนน้ำให้ตามัวมากมาฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเห็นโนโดยนี้ตอนนี้ปานจรวดดอกดอกให้หวานยามแนงใจเบื่อดึงไอเข้ามาไปหิมพานต์น้องลำอยู่เทิงหานอย่าเสียไอไป หัวใจแรก เจอคนใช้ใบไทยมาแย่ขอร้องจองก่อนเจอคนใช้ใบไทยมาแย่ขอร้องจองก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนจะรอละตายแพ้แน่นอนแล้วพอเราได้ยินมาแล้วอีเด้พอสิเด้พอขอทำซ้ำคำสิเด้พอขอทำซ้ำคำมากมา ฟังลำอี
ก็บ่ค่อยมีโอกาสได้พี่น้องเพราะว่าลูกก็ยากพ่อลูกพ่อก็ยากพ่อพอครับมื้อนี้ก็ ที่สุดแล้วก็คือต้องขอบคุณไปยังเสียยุทธนะลูกเนาะที่เรามีโอกาสได้มาหากันถึงสีสงกรานต์ที่ปีใหม่ที่ผ่านไปนะครับก็ยังเป็นปีใหม่สำหรับเดือนเมษาของเฮาอยู่นะครับแต่ว่าลูกเต้าคนนี้เพราะว่าปีเก่าปีใหม่นะครับมีโอกาสย่ำใดกาสิขอบุญขอคุณนะครับบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดได้เฉพาะมือสำคัญนะครับขอให้มีโอกาสนะครับกะพร้อมอันใดก็เอาอันนั้นนะครับผม
มีโอกาสมาสมมาพอเป็นเทื่อแรกที่แยกวงออกมาตั้งเป็นของตัวเองในฮอดปีที่เก้า เป็นมือแรกที่ได้มาตั้งเวทีข้างพอบ่ได้มาแข่งบ่ได้มาประชันแต่มาอยู่หลังพอมาแอมแปะบารมีของพอคันบ่มีระเบียบวาทศิลป์กับบ่มีหมอลำใจกันลอยบ่มีบอยศิริชัย ภาพที่ปรากฏต่อสายตาสาธารณชนในมือนี้ นั่นก็คือบารมีและก็ศักดิ์ศรีของระเบียบวาทศิลป์มือนี้มาสมมาพอครับ แล้วก็ผ้าลูกไผ่มาพอ
เอานี่ล่ะจะว่ายังก็ว่าตัว
อ๋อบ่มีหยังค่ะก็ขอบคุณพ่อที่ให้โอกาสนะคะ แล้วก็ เอ่อ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็อยู่นำลูกๆโดนๆไปเลยค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะรูปนี้ฟ้าผ่ากับบ่บุ้งดอกค่ะ
ครับ
แอดมินมองว่าการจัดแบบนี้นะครับก็ต้องสุดยอดนะครับสำหรับพระประแดงโปรโมชั่นที่สามารถที่จะจองคิวระเบียบแล้วก็จองคิวหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ซอแอนนะครับขึ้นมายืนโชว์ในวันเดียวกันได้ก็ แว่วๆมาว่าปีหน้านะครับแว่วๆมาว่าปีหน้าทางผู้จัดนะครับพระประแดงโปรโมชั่นก็บอกว่าจะมีแบบนี้อีกอย่างแน่นอนนะครับอาจจะเห็นสามวงก็ได้โอ้โหบอกเลยว่าแค่สองวงนี้ก็ยิ่งใหญ่แล้วถ้าสามวงนี้จะเป็นแบบไหนนะครับก็แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศความอบอุ่นนะครับบอสบอยซอแอนพ่อเอะนะครับซึ่งบอสบอยนี้ให้ความเคารพนะครับ พ่อเอะนะครับพ่อเปียให้ความเคารพระเบียบวาทศิลป์เป็นอย่างมากนะครับก็บอกเลยว่าสุดยอดอบอุ่นจริงๆนะครับ
เช็ดด้วยนะคะ รูดสิบผู้เบา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่รอเอ่ยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่รอไอรุ่นใส่แบบสบายลูกพนักงานมาพอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะก็เพราะคนรูป
และในช่วงท้ายนะครับเต้ยลาเต้ยลาระเบียบวาทศิลป์หมอลำใจเกินร้อยนะครับก็ขึ้นมาเต้ยนะครับลาส่งท้ายบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยแห่ก็เลยบอกว่าผู้จัดนี่สุดยอดนะครับทั้งการวางสคริปต์นะครับเพราะว่ามันต้องวางสคริปต์ทำแบบไหนอย่างไรให้คนดูให้คนชมนี้บอกเลยว่าร้องว้าวว้าวว้าวนะครับมีความสุขสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาก็หวังว่าปีหน้านะครับพระประแดงโปรโมชั่นก็เกินเกินออกมาแล้วนะครับว่าพร้อมที่จะจัดแบบนี้ให้แฟนๆได้ชมกันนะครับ